ดูดูนะดูนะ
เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลากันนะครับ ดูครับดูครับปลายักษ์ครับปลายักษ์ครับ ดูปลายักษ์ครับ ดูครับ มันจะตะปบเหยื่อครับ
ตัวใหญ่จังเว้ย
เออล่อมันหน่อยล่อมันหน่อย ไปหรือยัง โอ้เหลือ
เนี่ยมันจะดึงลงน้ำให้เนี่ย อยู่ตรงนี้บล็อก
มันบอกมันเมื่อไหร่จะได้กินเลย
โคตรใหญ่เลย
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
เอาอีกตัวหนึงเลย
เออ
น่าจะมีหลายร้อยตัวนะ
น่าจะมีเยอะอยู่ครับ แล้วมันตัวใหญ่มากเลยนะ
ลากหลอกมัน ทันไม่ทันวะทันไม่ทันวะ
ไอตัวน้อยมากันเยอะแล้ว
มากันเต็มเลย
โอ้ยนะไอตัวนั้น
กวาดกวาดกวาด
โผล่มาทีวะ
เอาไอ้ตัวน้อยก็กินเหรอ
ตอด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 
ลองใครอยากไม่รู้เลยมันอยู่นู่นนะว่ะ
เออเดี๋ยวมันเข้ามา
เฮ้ยนู่นไงมันมีตัวอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ
เข้ามา
ถ้าคนโดดลงไปมันจะกินคนเปล่าวะเนี่ย
เออ
ไม่น่าจะเหลือ
ไม่น่าจะเหลือ
เอาไม่เห็นแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหตัวนี้ก็กัด
ตายแล้ว
มันน่าจะอิ่มแล้วหรือเปล่าไม่มาเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว นู่นนู่นสองมาแล้วตามมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
หวังมันเลยจะ ไปอยู่ในบ่อเรานี่ถ้าจะเป็น
สวย
มาแล้วสองตัวน่ะปลาเลยค่ะเข้าใกล้
มาแล้วมาแล้ว แวก เรียบร้อย
มีรามเอาเบ็ดใส่ด้วยดิ
แม่
เอาล่อใส่ท้ายรถกลับบ้านเราเลย
อยากไป
ให้อาหารมันนะ ตัวละ20ใช่ไหม นะ เอาตังค์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้เขามัดให้เขาจะรู้วิธี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ดูครับเรามาให้อาหารปลาช่อนอเมซอนเองครับ ตัวเริ่มเทิมเลยครับดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้